สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในยามบ่ายของมื้อวันพุธที่ 15 ธันวาคม 2564 ค่ะ สำหรับสรุปลักษณะอากาศของภาคอีสานล่างเฮาในมื้อนี้นะคะก็สิมีอากาศเย็นนะคะก็มีหมอกบางในยามเช้าค่ะ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะในบ่ายมื้อนี้สิอยู่ที่ 29 ถึง 31 องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้านะคะสิอยู่ที่ 18 ถึง 19 องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาเป็นคาดหมายลักษณะอากาศในมื้อวันที่ 16 ถึง 17 ธันวาคมภาคอีสานล่างของเฮาก็สิมีอากาศเย็นค่ะก็มีหมอกบางในยามเช้านะคะ ประกอบกับนะคะมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสค่ะ ลมยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่นะคะ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะคะในช่วงนั้นสิอยู่ที่ 28-32 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นสิอยู่ที่ 17-22 องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมาคาดหมายลักษณะอากาศในมื้อวันที่ 18 ถึง 21 ธันวาคมนี้นะคะภาคอีสานล่างเฮาก็สิมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ ประกอบกับมีลมแห้งค่ะ อุณหภูมิสิลดลง 2-4 องศาเซลเซียสค่ะ ลมนะคะยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ 26-30 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นจะอยู่ที่ 15-19 องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกสิขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลเบิ่งแยงรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับมื้อนี้กสิขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้ออื่น สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน